นั่นแหละ ไหนมาอ่านดิวันนี้ได้โชคอะไรเอ่ย
อันไหนวะ
ข้างล่าง
โชคดี
เฮ้ย
เฮ้ยต้องมาแล้ววะ
เขาบอกว่า Hellbird egg งั้นเราก็ไปทำไข่ดาวกิน กินไข่ดาวกินไข่ดาวก่อนกินไข่ดาว
มันมีให้กินได้เหรอวะไอ้สัตว์
กินไหมวะ
มันแดกได้เหรอ แดกได้ปะ
แอบมาได้กูพูดไปแล้วแหละ
เฮ้ยต้องกินของดีก่อน
เอาเอไปสังเวยดิเป้
ไม่
สองเว้ย
แล้วก็ Holy Water
ที่นี่เขาไม่ทำแบบนั้นกัน นี่
ให้ A
ปะ
แล้วเรา ไป
เดี๋ยว
10 โลแรก
โอลิวอเตอร์
กินแล้วกินแล้ว
ยัง
10 โลแรก10 โลแรก10โล
เรียบร้อย เฮ้ย
ทอง
แรก
เฮ้ยกดไม่รอกูเลย
ม่วง
อ้าว
วาย
ทันพี่ทันมาทันมาทัน
ไปไหนมาล่ะพี่
ว่างมาเชียร์
มาทันมาทัน
อุ้ยเอ้ยดอกฟิตออกง่ายจัง
อ้าวยังไม่ได้ฟิตเหรอ
ยัง
เอ็ดอัพฟิช
ไม่ดิได้แล้วแต่ยังไม่เต็ม
ต้องทำอาหารอยู่
ยังไม่46พูดง่ายๆ
ไป รอที่50
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยผมแล้วเหรอ
สีทองจงมาสีทองจงมาเขาสูบมาตั้งนานแล้วไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนซูม
เฮ้ย
อ้าว
มาม่ามาเฮีย
ไอ้สัตว์ กูส่งไป
กูหยิบ
นิดเดียว
ส่งไปกี่โลแล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะนี่โลที่ 50 เครื่องส่งไป2ที
โอ้โหดราก้อนเบรน
กูส่งไป 30 โลแล้ว
กูหงุดหงิดไงเฮียกูโมโหหิวไงเลยต้มมาม่าแดกแม่งเลย
สงสาร ไป60
สีทองทองอารามเยี่ยม
ไอ้เหี้ยม่วงพี
ว่าออก80ไม่ไม่ไม่การันตีไปก่อนกลัว70ออก
เอามาทำไมเนี่ยอุ้ยเอ้านี่แหละที่ฉันต้องการ
เอามาทำใหม่
เท่าไหร่แล้วนะ
กลัว46แล้ว
ฟิตเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวว่ะ
ฟิตสีอะไรไม่รู้อะ
มา
เอ้าเดี๋ยวนะยังเป็น
จำไม่ได้
skin เก่าอยู่เหรอออสเตรเลีย
<laughs> ดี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 
ยังไม่แก้
ไอ้ ไอ้เหี้ย ไม่ได้แก้ใช่
เขายังไม่แก้ ใช่บอกว่าจะแก้2.6นี่
อ่ะ
โอเครอได้
70
แต่คาซีน่ะ 2.5แล้ว70ไม่ใช่หรอ
ไปเสร็จแล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้ลึก
ออก80พอดีอ่ะ
มาพิตตี้ที่75เอ้ย777เนี่ย
งั้นสุ่มไปทีละ7ไหม
ไม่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  กูสุ่มยาวเลย
เอาวะ เอาวะ
นี่แหละฟิตขอเยอะๆไป
ออกแล้ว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 
80
มาละ
Ah, <laughs> oh, that's hot.
มาแล้ว
That's hot.
เฮ้ย
ตัวอะไร
เอาวะ ไอ้ดิ ขนาดนี้แล้ว
ยาเอะ ยาเอะ
สีทองสองอันเลย
กลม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 
สีทองสองอันเลย
กลมๆ
โอ้ว่าลุ้นว่ะ
กลม
อ้ายเหี้ยยาเอะไฟฟ้าจริงไอ้สัส
กลม ไอ้เหี้ยเอ้ยยาเอะ ยาเอะ
ไฟฟ้าถือดาบด้วยสัตว์
ดาบไอ้สัส
ยาเอหูแมว
ด้วย
ยาเอหู
เอะ
เอามาเพื่อใหม่ด้วยสัส
แมว ยาเอหูแมว
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องกูก็หลุดกูก็หลุดไม่ต้องร้อง
เออไป ไป
เป้เป้โอ้ตัวปิด
เอาเลย
ราคาดีด้วยนะ
เฮ้ยจิเท่เอ้ยอุ้ยเอาว่า
เอาทองอ่ะ ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เย็ด
มาแล้วเว้ย
สองทอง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 
จ้า
มาแล้วเอากลมๆมา
ยาเอ
สองทองสองทองสอง
เลย
แคป
ทอง
ได้แล้วเว้ยไอ้
กลมๆมาเลย กลมๆมาเลย
10 โลยาเอโอ้
เอาว่า
กลมๆมาแล้วพี่ตองบอกไม่รอกูเลย
ไม่การันตีแล้วก็การันตีครับ <laughs> สองตัวเลย
เอาว่า
<laughs>
สองทองสองทองสองทอง
ด
โลภโลภ
ี
ให้
6 3
อี
เยี่ยม
เอาไว้เอาไว้
แคป
หมดเลย
เอ้ยดวงดีจังเลยวันนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เปิดให้หมด
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เลย
CMC เลย CMC
เตรียมซีมันพาดวงดีว่ะ